สวัสดีนะคะเพื่อนๆเห็นใบกะเพราใช่ไหมมันก็ต้องเป็นเมนูกะเพราใช่ไหมจ๊ะแต่ว่าวันนี้บีจะกินแบบให้มันไฮโซนิดนึงนะ Rib eye steak แต่ว่า สเต็กอันนี้ rib eye นะเอามาทำกะเพรามันต้องอร่อยแน่นอนนะ ตัดมันก่อนนะเพื่อนนะ ขาย20 บาทไม่ได้นะแบบนี้นะ เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะเพื่อน สวยนะคะเพื่อน หั่นให้มันแบบอย่างนี้นะ เรียบร้อยนะจ๊ะเป็นยังไงเพื่อนๆ ไข่ดาวนะจ๊ะวันนี้มีไข่แค่ฟองเดียวต้องค่อยๆทอดอุ้ยนะ ปึ้ม มันดังบึ้มเลยนะ <laughs> กะเพราบึ้มนะจ๊ะ โอ้โห นี่เนื้อเราไม่ต้องผัดนานนะจ๊ะ เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย เรียบร้อย เทไปเลยนะจ๊ะมันจะเป็นยังไงโอ้ยอลังการ ริบอายผัดกะเพรา ดูดีมากเลยนะเพื่อนนะ ไข่ดาววันนี้มีฟองเดียวนะจ๊ะอุ้ยยะ กินนะคะทีเนี้ย กินไข่ก่อนเลยไข่บู อร่อยอ่ะ เนื้อมันนุ่มเนาะ อร่อยจังเลยอ่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจบีบีนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย